จะกล่าวถึงอำเภอว่าท่าแซ ตำนานขานแปลกแต่เก้าก้อนสำเนียงเสียงเนอ ว่าแน่นอนยกคอตอกลอนกันให้ฟังพอตาหินช้างเอ้ยว่าเรื่องเด็ดเข้าประตูสู่เกต เมืองใต้10 นิ้วพนมเมื่อก้มลงกราบพรมดอกกุหลาบได้กราบไหว้กรมหลวงชุมพรใครวอนสถิตคุ้มครองหมู่มิตร ให้ปลอดภัยให้ปลอดภัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกอบคุณแย้มงาม เป็นผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปจังหวัดชุมพร ภายใต้แบรนด์ร้านกอบคุณค่ะ สินค้าแปรรูปกล้วยเล็บมือนางนะคะ ที่อยู่ 348/5 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ ค่ะ ดิฉันชาวสวนคนหนึ่งที่เป็นคนชอบปลูกกล้วยค่ะ ชอบปลูกทุกกล้วยนะคะ กล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอม จากที่เราได้ศึกษาดูแล้วว่าปลูกกล้วยอะไรมันจะขายดี เรานำมาจำหน่ายที่ศาลพ่อตาหินช้าง ก็แปลว่ากล้วยปรากฏว่ากล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด มีลูกค้าตอบรับมากชอบ เราก็เลยมาจำหน่ายที่นี่เป็นประจำ ต่อมาเราได้แผงร้านขาย1ร้านค่ะ เป็นร้านขายกล้วยเล็บมือนางนะคะ เป็นของตัวเอง เราก็เลยนำกล้วยสดมาขายก็มีทุกๆกล้วยก็ปรากฏว่ากล้วยเล็บมือนางก็ยังขายดีที่สุด ทีนี้เมื่อขายแล้วมันไม่หมดค่ะ มันเหมือนขายดิบขายสดแล้วมันก็ยังไม่หมดมันก็ยังเหลือสุก มันก็จะเป็นสิ่งที่เราเสียหายใช่ไหมคะ เราก็เลยนำไปซื้อตู้อบลมร้อนมา1ใบค่ะ มา1ตู้ เพื่อแปรรูปกล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะ เราก็ได้นำกล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะมาแปรรูป แล้วก็พออบแห้ง2วันเราก็นำมาจำหน่าย ต่อจากนั้นก็ มาทำแล้วก็ตอบรับลูกค้าก็ตอบรับดีค่ะ จนกระทั่ง ไปจดขึ้นทะเบียนโอท็อปที่จังหวัดชุมพร เมื่อปี 47 แล้วก็ได้รับมาตรฐานอย.มผช.แล้วก็ฮาลาลปัจจุบันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินตนาหิตเสมียน ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้าง ตั้งอยู่ที่ 256 หมู่ 3 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ จุดเริ่มต้นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านพ่อตาหินช้างนี้นะคะ ที่ได้ตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่มีแรงบันดาลใจอะไรนะคะ เนื่องจากพายุเกค่ะ ตอนนั้นนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2532 ตำบลสลุยนี่โดนเต็มๆเลยนะคะ ชาวบ้านนี่แทบจะไม่มีอะไรกินเลยนะคะ นอกจากกล้วยเล็บมือนาง ที่จะให้ผลผลิตเร็วที่สุด แล้วทีนี้ก็พูดง่ายๆว่าชาวบ้านเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรกัน ก็เลยได้ออกมาขายของที่หน้าศาลพ่อตาหินช้าง ก็เล็งเห็นว่ากล้วยเล็บมือนางของเราเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์เด่นผลิตภัณฑ์ดีของจังหวัดชุมพร ก็ได้ออกมาขายต่างคนก็ต่างขายนะคะ ตอนแรก แล้วอยู่มาอยู่มาก็มีทางเกษตรตำบลนะคะ ได้มารวบรวมเพื่อตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มนะคะ จากนั้นมาก็ได้ตั้งเป็นกลุ่มเมื่อปี 2541 นะคะ และได้มีการ พัฒนาเรื่อยมา ตอนแรกนะคะ ทางกลุ่มแม่บ้านก็มีสมาชิกทั้งหมด 50 ราย เราก็ลงหุ้นกันคนละ 200 บาท เพื่อร่วมทุน ก็เล็งเห็นว่า ตรงนี้นะคะตำบลสลุย มีศาลพ่อตาหินช้างที่เป็นทุนทางสังคม อันนี้เราก็ดีกว่าที่ตรงอื่นๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันเป็นจุดผ่านของ 14 จังหวัดภาคใต้ ทำยังไงเราทำให้ได้เป็นกลุ่มแล้วก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตอนนั้นที่ทำอันแรกก็คือเป็นกล้วยเล็บมือนางเนี้ยค่ะ ภายหลังต่อมาก็ได้นำสินค้าของกลุ่ม ไปจดทะเบียนของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้างกันนะคะ มีหลายผลิตภัณฑ์ค่ะ ตัวแรกนะคะก็เป็นกล้วยเล็บมือนางอบแห้งนะคะ ต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีกล้วยชุบแป้งทอดค่ะ
แวะซื้อของฝากกล้วยตากเล็บมือของดีเรื่องชื่อ ทั่วเมืองไทย ทั่วเมืองไทยก่อนกลับสายันสัญญาไว้ก่อนว่าแม่น้องบังอ่อนมาเที่ยวไหมอำเภอท่าแซะท่องจำไม่ขึ้นใจผ่านมาคราใด ขอให้คิดถึง